ถึงว่าที่คุณพ่อป้ายแดงสำหรับหนุ่มป๋อณัฐวุฒิที่เพิ่งมีข่าวดีไปหมาดๆว่าภรรยาสาวอารมณ์ดีอย่างสาวเอพรทิพย์กำลังตั้งครรภ์ได้สองเดือนแล้วค่ะ เห็นว่าแพ้ท้องหนักเลยทีเดียวคลื่นไส้อาเจียนตลอดเวลา เรื่องราวเป็นยังไงไปถามสามีอย่างหนุ่มป๋อกันเลยค่ะ
ก็สองเดือนแล้วครับสองเดือนแล้วแล้วเราไปไปตรวจมาแล้วนะครับแล้วก็เห็นแล้วล่ะคุณหมอก็คือเห็นแล้วแล้วคุณหมอบอกจุดพลุได้เลยผมคือผมมีประสบการณ์คือลูบหลังอยู่ข้างหลังเนี่ยผมรู้ว่ามันทรมานมากมันเหมือนเหมือนคนแฮงก์อยู่ตลอดเวลาแล้วก็แบบนอนก็หมุนลุกก็หมุนทานอะไรก็ไม่ได้ทานก็อาเจียนออกมาแบบน่าสงสารน่าสงสารมากครับน่าสงสารมากคือเอ๋เขาจะทานทุกสองชั่วโมงแล้วคนท้องเนี่ยต้องทานเดี๋ยวนี้ ฉันต้องกินแล้ว
แล้วพี่เอ๋มีกินอยากกินอะไรแปลกๆบ้างไหม มีสอพองอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างไหม
มีมีมีนะแต่ว่าแต่ของเขาก็จะอยากกินอะไรร้อนๆอะไรก็ตามแต่ขอให้เป็นแบบแบบเหมือนก๋วยเตี๋ยวเหมือนอะไรอย่างเงี้ยจะชอบทานมากเป็นพิเศษ
มีสัญญาณไหมว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
พี่ว่าผู้ชายก็เห่อเห่อไหม เห่อไม่เห่องานงานแต่งงานจ๋า บอกหมดเลยบอกหมดตั้งแต่หน้า หน้าเวทียังหลังเวทีจริงๆก็คือแอบบอกไปแล้วไงว่าเฮ้ย ไม่ธรรมดานะ